ทำไมค่าเรียนสักคิ้วถึงแพง จริงๆ มีหลายเหตุผลนะคะที่ทำให้ค่าเรียนสักคิ้วแพงอย่างเช่น ค่าประสบการณ์ของครูผู้สอน ค่าเช่าสถานที่ และความคุ้มค่าของเนื้อหาที่สอน แต่ว่ามีอีกหนึ่งเหตุผลหลักค่ะที่คนส่วนใหญ่มีความรู้สึกว่าทำไมค่าเรียนสักคิ้วถึงแพงกว่าการเรียนวิชาชีพอื่นๆ ค่าเรียนอยู่ตั้งแต่หลัก สองหมื่น บาทขึ้นไปจนถึงหลัก ห้าหกหมื่น หรือว่าเรียนหลักแสนก็มี ต้องบอกก่อนค่ะว่าคนส่วนใหญ่ยังคงติดภาพจำของการเรียนในอาชีพเสริมสวย เขาอาจจะคิดว่าอาชีพสักคิ้วก็เป็นหนึ่งในสาขาของอาชีพเสริมสวยในเมื่อก่อน เมื่อก่อนถ้าเราบอกว่าเราไปเรียนเสริมสวย เราจะได้เรียนหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำผมทำเล็บแต่งหน้าสักคิ้ว เวลาเราเรียนจบมาแล้วเนี่ยเราก็เปิดร้านแล้วเราก็มีบริการทุกอย่างเลย ค่าเรียนก็ไม่ได้สูงได้เรียนยาวๆนานๆไปเลยค่ะ แต่ณปัจจุบันนะคะ วิชาชีพเหล่านี้ถูกพัฒนาให้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านมากขึ้น ในปัจจุบันเนี่ยเราให้ความสำคัญกับผู้บริโภคลูกค้ามากขึ้น เพราะฉะนั้นความรู้ก็จะต้องเป็นความรู้ที่เฉพาะเจาะจง แล้วก็มีความเชี่ยวชาญด้านนั้นๆโดยตรง สมมติว่าคุณสนใจเรียนสักคิ้ว คุณก็ไปสถาบันที่เด่นในเรื่องของการเรียนสักคิ้วไปเลย คุณอยากเรียนทำเล็บทำผมแต่งหน้า คุณก็ไปเรียนสถาบันที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนั้นไปเลย ค่าเรียนก็เลยไม่ได้ถูกรวมกันเป็นก้อนเดียวกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นการแตกแยกย่อยออกไปตามวิชาชีพ และการสักคิ้วไม่เหมือนกับการเรียนวิชาชีพอื่นๆ มันไม่ได้มีความเสี่ยงมากต่อชีวิต แต่การสักคิ้วมันเสมือนเป็นคุณหมอกับนักวาดรูปรวมอยู่ในคนคนเดียวกัน แปลว่าในขณะเดียวกันที่เราทำการสักคิ้วด้วยศิลปะให้คุณไปเนี่ย เราต้องดูแลรักษาในเรื่องของความสะอาดปลอดภัยต่อชีวิตของลูกค้าด้วย และความรู้สึกที่ว่าทำไมเรียนสักคิ้วถึงแพง เพราะว่าเราเอาความรู้สึกไปจับเทียบกับการเรียนวิชาชีพอื่นๆ ที่ราคาไม่ได้สูงมาก ฉะนั้นสรุปเลยนะคะว่าทำไมค่าเรียนสักคิ้วถึงแพง ให้คิดแบบนี้ค่ะว่าถ้าเทียบกับรายได้ที่คุณจะได้ในอนาคต และความรับผิดชอบที่คุณต้องมีต่อลูกค้าแล้วก็ต่อผลงานของคุณ ค่าเรียนสักคิ้วหลัก สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น เนี่ยไม่ได้แพง ขึ้นอยู่กับว่าคุณไปเทียบกับอะไร